สวัสดีครับคุณหมอครับครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กับช่วงของเช้านี้ลดโลกพบกันเป็นประจำ กับเภสัชกรแพทย์แผนไทย คุณหมอสุวัฒน์ สินสุวงศ์ต้องเน้นคำว่าแพทย์แผนไทย
ครับ แพทย์แผนไทยเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นเภสัชแล้วเรียกตัวเองว่าหมอได้ยังไง <laughs>
<laughs> ช่วง สิบนาฬิกา เอ่อ ก็จะพบกันไปจนถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
เรื่องง่ายๆคุยง่ายๆเข้าใจง่ายๆและทำง่ายๆ
ฮะ
ครั้งที่แล้วเนี่ย มีคนเจอผมเขาสอบถามไม่ใช่เขาสอบถามเขาบอกโอ้ลองไปขยับลุก
อืม
ก้นพ้นเก้าอี้แล้วก็ฝึกฝึกเดินเขาบอกมันมันรู้สึกมันมันมันดีขึ้นอ่ะ
อ่าเอาแค่นี้แหละ อืม
เออร่างกายรู้สึกมันกระปรี้กระเปร่าคุณหมอ
แล้วอายุน้อยลงอย่าว่าผม <laughs>
<laughs> วันนี้ก็เช่นเคยกับเรื่องง่ายๆใกล้ตัวแต่บางทีถูกมองข้าม เรื่องกล้วยกล้วย
เรื่องกล้วย
เออเออเออแต่มันมันดีสำหรับสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง
ๆดีสำหรับสุขภาพ
อ่ะกล้วยไทยเนี่ยมันมีหลายประเภทคุณหมอกล้วยไข่
อืม
กล้วยหอมทองกล้วยเขียวกล้วยน้ำว้า
ครับ เอากล้วยน้ำว้าที่ไม่มีเม็ดเนาะกินง่ายๆหน่อยเนาะ
เออบางบางอันมีเม็ดอยู่ผมกินไม่อร่อยเลย
มีเม็ดกินแล้วมาเสียอารมณ์เนาะ
เสียอารมณ์เสียอารมณ์
อืม
<laughs> แต่มันดูไม่เห็นน่ะ
เออ
ข้างในมันมองไม่เห็นน่ะ
ใช่
วิธีเลือกลูกป้อมป้อม จะไม่ค่อยมีเม็ด
พอดีพอดี
อ่าถ้าเขาเรียกว่าภาษาโคราชดั้งเดิมคือกล้วยมะลิอ่อง
โอ้
อ่าแต่ภาษากลางคือกล้วยน้ำว้า
อืม กล้วยน้ำว้า
อืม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 
<coughs> ครับ
แล้วมันมัน
เอา
มันเป็นอาหารที่หาง่ายราคาถูกแต่จริงๆมันมีคุณค่าทางอาหารเยอะเลยครับ
คือตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับ เราเราไปเนี่ยเห็นคนหน้าตามันเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อย คือมันยิ้มให้กันแหละแต่มันยิ้มแห้งๆเนาะ
มันเหมือนแต่ละคนเครียดไปทั่ว
มันเหมือนมันกุ้มใจอะไรอะฮะ
เพราะเอาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะสังคมนะ
เออ สมัยก่อนเราก็ทักไปไหนมา
เออเออเออ
เนาะ อีก็ตักทักตอบมาไปไหนมาว่า
เออ
แล้วก็ต่างคนต่างไปไม่ตอบสักคำ
<laughs> แต่คนต่างไป บ้านใกล้เรือนเคียงยังบางทียัง
เออ
เช้าก็ไปเย็นกลับมาไม่เคยเจอกันเลย
มาเจอกัน นะ
อืมอืมอืม
คือเสร็จแล้วก็พูดกับตัวเอง
ครับ
เออ เกิดมาทำไมวะ
ถามตัวเอง
มีนะโอ้ยที่ถ้าถามตัวเองเกิดมาทำไมวะนี่น่ากลัวนะ
เออมันมันมันยังน่ากลัวน้อยกว่าคำว่าเอ๊ะมันจะตายวะ <laughs> อันนี้น่ากลัวกว่า
อ๋ออันนี้ เดี๋ยวนี้มันเจอหน้ามันยังไม่ยกมือไหว้เลยเกษียณอายุ
โอ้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 
โอ้ เกษียณอายุ ที่เขายกมือไหว้เขาจำใจไหว้เรา
เหมือนกับว่า มันมีอะไรปัจจัยภายนอกหลายสิ่งหลายอย่างทำให้คนเครียด
เออไม่ยุติธรรมเขารอวันที่สามสิบกันยาทุกวันเลย
อืม <laughs> ไม่ถึงกับจุดประทัดมั้งครับ
เออไม่จุดประทัดแต่แค่เพียงว่าพอวันรุ่งขึ้น
<laughs> ไม่จุดประทัดนะ ครับ
ลืมคิดว่าอยากจะมาทำงานเขาไม่ไหว้สักคำเลยไม่ไหว้สักคนเลยอย่างเงี้ย
เออ เออเครียดอีก
เออเครียดอีก
เออ โอ้โหบางที
ฮะ
เอ่อบางทีมันไม่รู้หงุดหงิดอะไรนะ ไปเจออะไรมันไม่ถูกใจสักอย่างก็ทำให้เครียดอีก
อืม ทีนี้ไปไปไปบ้านนอกอะนะ
ครับ
เออเว้ยเอ๊ะทำไมบ้านนี้เขาแขวนกล้วยไว้หน้าบ้านที่รั้วบ้านเลยนะ
อ๋อเอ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 อ
เป็นหวีเลยอะนะ
มันเยอะไหมมันดกกินไม่ทัน
เออไม่ผู้ใหญ่พอจะเดินออกจากจากบ้าน หมุน
อ่าอ่า
อ่าเอากล้วยกินเดินไปกินไปอะนะ
ครับ อืม
รู้ไหมว่าชาวบ้านสมัยแต่ดั้งเดิมอ่ะ
อืมอืม
เขากินกล้วยเพื่อลดความเครียด
กล้วยน้ำว้าเรานี่นะ
เออกินแล้วเออเนี่ยเนี่ยแขวนนี้นะกินแล้วก็หายซึมเศร้าเลยเออ
<laughs> มันลดความเครียดได้เหรอครับ ห้อยไว้อย่างเงี้ยนะ โอ
กิน้ ลูกเดียวลูกเดียวพอนะ
โอ้โอ้โอ้ เออ
กินกล้วยหนึ่งหนึ่งลูกเมื่อกุ้มใจ
เอ๊ะมันจริงไหมคุณหมอเนี่ย
อ้าวตอนตอนเราเราแพทย์แผนไทยเรียนว่าอะไรวะ
อืม
แต่เราอย่างว่าแหละคนไทยนะถ้าฝรั่งบอกเราเชื่อเลยนะ
ครับ เออเออเออ
เออ ไอ้ฝรั่งมันบอกเฮ้ย เวลาเครียดเนี่ยกินยาลดมันติดยานะติดกล้วยดีกว่า อ่า
เออเออไปหาหมอฝรั่งนี่เขาจะให้ยาแก้เครียดมา
นะ เออก็บอกว่าถ้าเรากินกล้วยถ้าเรากุ้มใจจริงๆนะไม่รู้ทำไงกินกล้วยหนึ่งหนึ่งลูกแต่กล้วยหอมของของมันเยอะเนาะ
ครับ กล้วยน้ำว้านี่แหละ
ของเราน้ำว้าก็พอ
เออเออ
ทีนี้เขาก็พูดฝรั่ง
ครับ
จะพูดอะไรมันต้องมาละ ในกล้วยนะ มันมีน้ำตาลสามพวกนะเรื่องน้ำตาลซูโครสฟรุกโตสกลูโคสน่า
ครับ
มันมาน้ำตาลสามพวก
เออ
แล้ว มันไม่ใช่เป็นน้ำตาลเฉยๆไม่ใช่น้ำตาลกรวดมันมีใยอาใยอาหารหุ้มมันด้วยนะ
โอ้
อ่าเพราะฉะนั้น
โอ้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 
น้ำตาลพวกนี้พอลงไปในกระเพาะมันไม่ปุ๊บเป็นน้ำตาลทันทีหรอก
ครับ
มันค่อยๆละลายออกมา
อื
อ่า
ม
ยาฝรั่งนี่มันต้องไปไปเคลือบเพื่อให้มันละลายเขาเรียก sustain release ให้ค่อยๆออกนะ
ครับ
แต่น้ำตาลในกล้วยเนี่ยอัตโนมัติ
เขามาเขาเองแต่ค่อยๆมา
เขามาก็ ค่อยๆมาค่อยๆมา
คือมันไม่ได้ดั่งใจเหมือนกับยาหมอฝรั่ง
ไม่
เออ
แล้วไอ้ที่ค่อยๆมานี่มันไม่ใช่อย่างเดียวไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
ในนั้นมันมีโปรตีนไอ้กล้วยนี่มันไม่ใช่มีแต่แป้งมันมีโปรตีนนะ
ครับ
ชื่อฝรั่งมันชื่อทริปโตแฟนนะฟังฝรั่งหน่อย
คือคือ <coughs> ประเด็นต่างๆเหล่านี้คือคนไทยไม่ได้ถูกให้ความรู้เพื่อจะเข้าใจเรื่องกล้วย
เอ อ พอพอทริปโตแฟนปุ๊บมันก็ไปเป็นเซโรโทนินปั๊บ ฟังฝรั่งหน่อยครับไม่เป็นไรนะเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปลเป็นภาษาไทยให้
พอเป็นเซโรโทนินปุ๊บไอเซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาท ร่างกาย
อืม
ทำออกมาเพื่ออะไร
ครับ
เพื่อให้เรารู้ว่าเราเป็นคนดี
อื
มันเป็นสารสื่อประสาทมันยกย่องเราเองนะ
ม
ว่าเรา
สารตัวเนี้ยสารตัวเนี้ย
เออทำให้เรารู้สึกเราเป็นคนดี
ครับ
เราทำอะไรอะไรก็ทำดี
อื
เพราะมันก็
ม
เราก็จะผ่อนคลายเฮ้ยเราเป็นคนดีเราเราถูกสะกดจิตด้วยตัวเองว่าเราเป็นคนดี
แล้วมันก็จะค่อยหายเครียดไป
เราก็จะไม่เครียดอย่างเดียวนะอารมณ์ก็จะดี
โอ
ใครๆก็ต้องพึ่งพาอาศัยเราเฮ้ย
้โอ้โอ้โอ้ ครับเออเออเออ
เราเราคิดดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนโอ้ใครๆก็ว่าเราดีเออ
ครับ อืม
อารมณ์เครียดก็จะค่อยๆผ่อนคลาย
เออเออ
เพราะฉะนั้นไม่รู้ทำไมว่าจน ชาตินี้เป็นหลายทำ
ครับ
ทำบุญคุณคนไม่ขึ้น
เออ
อันนี้เครียด
เออเครียดอีก
กินกล้วยสักลูกหนึ่งอ๋อ เราก็ดูว่าเอ้ย
<laughs> นี่ มัน
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
มันเหมือนกับเอ่อ คุยกันแบบเป็นกันเองแบบสนุกสนานแต่จริงๆมันเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชมมันมีหลักทางวิชาการยืนยันด้วย
ใช่
เออ
เออเพราะฉะนั้นถ้าเครียดเมื่อไหร่ก็เอาละนะ
เออ อืม
หนึ่งลูก
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเราก็จะค่อยๆความเครียดนะ
อืม
พอพออย่างนี้ให้รู้ มันไม่ใช่กล้วยกินแล้วหายเครียดธรรมดานะ
ครับ
มันมีเรื่องนี้ครับพวกเราตอนนี้พอเครียดปุ๊บเลอเหม็นเปรี้ยวเขาเรียกว่ากรดไหลย้อน
เกิดจากความเครียดเหมือนกัน
เกิดจากความเครียดไอ้ที่เปรี้ยวคือกรด
ครับ
มันจากลำไส้ขึ้นมา
อื
มาถึงคอมันก็จะเปรี้ยว
มอืมอืม ครับ
เออถ้ามันหนักๆมันอาเจียนเลยนะเป็นสีเขียวเลยนะ
อื
เออ
มอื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 ม
แล้วยังไง ก็เอากล้วยสิครับ
ครับ
หนึ่งลูก
อืมอืม
ไอ้ ไอ้เยื่อเมือกของกล้วยที่มันลื่นๆน่ะมันไปหล่อเลี้ยงกระเพาะ
ครับ โอ้ไปเคลือบกระเพาะไว้
ไปเคลือบกระเพาะไว้ว่าเองลงไปข้างล่างเองอยากขึ้นมาข้างบน
เออ
เออมันก็จะไม่กดไหลย้อนนะไหม
ครับ
อันเนี้ย
โอ
เพราะฉะนั้นนะเอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
้ นี่ไงดังที่เห็นเนี่ย ดังภาพกระเพาะอย่างเงี้ยนะ
เออ เออนั่นนั่นนั่นน่ะ
มันก็จะไปเคลือบไปหล่อเลี้ยงไว้
เออนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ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 
ไอ้ตรงกล้ามเนื้อหูรูดตรงนั้นไอ้ข้างบนนั่นน่ะ
ครับ
เวลามันเครียดมันจะคลายตัว
ยืดออก
ยืดออก
ครับ
ไอ้ไอ้อย่างเนี้ย เวลาถ้าเราเดินเขย่ามันหน่อยมันก็ลงไปข้างล่างนะอื
เออเออมันมีหลายวิธีแต่เรานำเสนอเพื่อให้ท่านผู้ชมสะดวกกับวิธีหนึ่งวิธีใดกล้วยเนี่ยสะดวกที่สุดซื้อสักเครือหนึ่งมาห้อยไว้ที่บ้าน
ม เออ ด้วย เออแบบชาวบ้านเลยห้อยไว้หน้าบ้าน
เออเออเออ
เผื่อเราเดิน หรือเดินออกนอกนอกรั้วปุ๊บปุ๊บหนึ่งหนึ่งลูกอ่า
เออเออแต่แต่ไม่ควรกินมากเกิน
อ๋ออย่าสามอย่าเกินสามลูก
มันจะหวานไป
มันมันจะอ้วน
โอ้ อ๋อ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 แต่แต่คนไทยเนี่ยคุณหมอจะเข้าใจเรื่องของกล้วยน้ำว้าด้วยของการแก้โรคกระเพาะ
อ่า อ่าแล้ว ใช่
เอออันนี้เข้าใจเลยแต่ว่าเรื่องของความเครียดไม่ค่อยคุ้นเคย
ใช่ เอ้ยนี่มันทีนี้ไม่เชื่อไม่ได้ฝรั่งมันบอก
ครับอ๋อ อ๋อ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 
อ่ะแล้วเสร็จแล้ว พวกเรามีเรื่องหนึ่งเรื่องโลหิตจางเป็นเยอะนะ
ใช่ครับ
ให้รู้ว่าในกล้วยมีเฮโมโกลบิน
คือ
ไอเม็ด ไอตัวสารสีแดงในเม็ดเลือดอ่ะ
อ๋อ
เอ
อ๋อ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 
อไอตรงเนี้ย
ที่เขาเรียกว่าธาตุเหล็กใช่ไหม
ธาตุเหล็ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมีอยู่ในกล้วย
ครับ
อ่าวันละวันละลูกสองลูกสามลูกพอพอเหมาะพอเหมาะนะ
อืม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 
นะ และและทีนี้มันก็มีเรื่อง ใครไปกินยาลดความดันไหม แล้วเขาบอกโพแทสเซียมมันต่ำอ่ะ
เออครับครับ
เออหมอเขาก็จะบอกว่าให้กินมะละกอกินอะไรซึ่งมันมีโพแทสเซียม
เออ
แต่ความจริงกล้วยมีมากกว่าใครๆอ่ะ
โอ้ถ้าเทียบกัน
โพแทสเซียมนะ
อ๋อ
<coughs> พอโพแทสเซียมมันมากพอนะ
ครับ
มันความดันก็จะ พอถูกปรับให้เหมาะสมใช่ไหม
อืม
มันก็จะไม่มีอาการวิงเวียนมืดหน้าตามัวใช่ไหมื
อ มโอ้โหนี่มหัศจรรย์กล้วยไทยเลยนะ
จ๋อ เออ
โอ้โหนี่มันหลากหลายขนาดนี้เลยคุณหมอ
เออแล้วทีนี้เอาเปรียบเขาหน่อยเรามีลูกมีหลานกำลังจะจะไปสอบไปอะไรเงี้ย
ครับ
ให้สักหนึ่งลูก
เอามันไปช่วยอะไรครับ
มันไปบำรุงสมองทำให้มีสมาธิไง
กล้วยเนี่ยนะ
อ่า ไอเซโรโทนินเนี่ยทำให้มีสมาธิไง
หนึ่งคลายเครียด
เออ
สองเรื่องของกรดไหลย้อนเครื่องกระเพาะ
สังเกตไหมที่เขาบอกว่า มันออกมาเซโรโทนินมันออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ช่วยคนอื่นเรามันเราแน่
มันมันสบายเนาะมันมันมันยกย่องตัวเอง
โอ้มันแน่เออ ระหว่างที่ยกย่องตัวเองนะถ้าเราจะไปสอบว่าไม่มีใครสู้ข้าพเจ้าได้
ความรู้สึกนั้นจะมาเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นนะเอาละว่า
โอ้โห เออ
ก่อน ก่อนเข้าห้องสอบนะเอาครึ่งลูกพอเดียวมันท้องอืด
ครับ <laughs> ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปสมัยแต่ก่อนเนี่ย เราจะเห็นอยู่บ่อยๆแม่เนี่ยเคี้ยวเคี้ยวกล้วยแล้วก็ป้อนลูกช้อนขูดขูดป้อนลูกสลับกับสลับกับนม
<laughs> อืม ไอ้ อ่าแพทย์แผนปัจจุบันเขาบอกอย่าทำอย่างนั้น
ทำไมล่ะครับ
จำได้ไหม
ฮะเออใช่เออ
เออ แต่แต่จริงๆอ่ะ แม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่เอากล้วยเคี้ยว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 นะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำลายแม่ก็จะละละลายช่วยย่อยแป้งในกล้วยนะ
เออเออ อ๋อ
แล้วก็ป้ายให้ลูกกินนะ
อ๋ออ๋อ เออเออเมื่อก่อนจะอย่างนั้นจริงแต่เดี๋ยวนี้หมอฝรั่งห้ามเลยไม่ค่อยกล้าทำกัน
เออ เอ อ เออฮะบอกห้าม ผมจำได้มาคราวหนึ่งตอนสมัยนู้นนะ
อืมอืม
อาจารย์หมอ
โอ
อาจารย์หมออ้วยแหละไม่ใช่หมออวยแหละคงใกล้ๆแหละ
ครับ อืมอืมอืม
แกบอก ไอ้ที่เธอพูดเมื่อกี้เนี่ย เธอจำความไม่ได้
จำผิดเหรอ
หมอหมอผู้หญิงเธอจำความแม่เธอต้องเลี้ยงด้วยวิธีนี้
อ๋อครับ อืม
คือแม่ กินกล้วยแล้วเคี้ยวให้เธอกิน
เคี้ยว เออ
หมอผู้หญิงเขาตกหลุมเลยทำไมคะ
ครับ อืม
เธอถึงฉลาดได้เรียนหมอไงโอ้ย
<laughs> โอ้
<laughs> เออเข้าใจไหม
โอ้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  เออเออ
เออแม่อุตส่าห์เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เออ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 
เราย่อยอย่างดีเลยก็ใส่ปากเธอ
ทำให้ลูกฉลาดเนี่ย
เออเธอกลืนปุ๊บ พวกนี้บำรุงแต่เล็กแต่น้อยเลย
อืม ครับโอ้
เออ
มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเมื่อก่อนกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันคู่กับคนไทยมานานเลยนะ
เออ แล้วก็บอกว่า น้ำลายมันสกปรกอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
อาจารย์หมอก็บอกไง แล้วที่พวกเธอกัดกันทุกวันนี่ว่าไงเฮ้ย เราเราว่าเฮ้ยแปลว่าอะไร
แลกน้ำลายกัน
อ๋อขอขอโทษขอโทษ อาจารย์หมอบอกขอโทษเพราะไม่ใช่กัดกันเขาเรียกจุ่มพิษ
โอ้ โอ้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 ไม่ไม่นึกถึงน้ำลายเลยตอนนี้
เออไอตอนนั้นทำไมว่าวะแต่แม่เคี้ยวป้อนลูกเธอบอกสกปรก
เออโอ้โอ้ อืม ครับเออเออเออ
เออ อะไรวะ
ใช่มันยองแยงนะ
เออ
มีอะไรอีกคุณหมอประโยชน์จากกล้วยอันนี้ที่ผมจับทางได้ที่สามประเด็นหลักๆแล้วนะแต่อันนี้ดีมากเลยหายเครียดหายเครียด
เออ แล้วเสร็จแล้ว เห็นเห็นพวกฝรั่งเขาตีเทนนิสไหมปุ๊บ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 พอมันพักปุ๊บมันนั่งปุ๊บ
ครับครับเออเออ เออกล้วยกล้วย
เรื่องที่มันทำซึ่งนัก พวกเราจะเฮ้ย
เออกินกล้วย
มันกินกล้วยหอมลูกนึงเลยนะ
ใช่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 
เฮ้ย เราบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปตีก็ท้องอืดตายหรอก
อืมอืม
มาปรากฏว่า ไอ้กล้วยหนึ่งลูกนี่ก็อย่างว่ามันมีน้ำตาลเนาะ
ครับครับ
มันมีโพแทสเซียมเนาะ มันมีตัวบำรุง
อื
ทำให้แข็งแรง
มอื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 ม
แล้วไอ้น้ำตาลของกล้วยมันค่อยๆออกอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
ทำให้มันเหนื่อยช้า
โอ้นี่เราจะเห็นเอออันนี้อ๋อเลยแหละ
เออ เออ
คือนักเทนนิสคนดังๆเนี่ย
เออ เออมันจะกินกล้วย
พักปั๊บกล้วย
เออ
เอ๊ะนี่ผมเลย
แต่ของเราห้ามกินเพราะมันจะท้องอืด
นั่นดินั่นดิเอ๊ะมันย้อนแย้งนะ
เออ เออมันเคยเกิดกรณีไงไอ้โค้ช โค้ชเราอะโค้ชฝรั่งมันก็ให้
ครับเออเออ
กล้วยนักกีฬาไทย
อืม
นักกีฬาไทยไม่กินโค้ชมันโกรธมากเลยนะ
เออ
เพราะกลัวพอเล่นไปเลยไม่มีแรงบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออเออ
เพียงแต่เธอกินเธอก็ไม่เป็นอย่างนี้แล้ว
อย่างน้อยมันก็มีส่วนในการเสริมเพิ่มพลังเรานะเดี๋ยว้นี้เริ่มจะเห็นนักกีฬาไทยโดยเฉพาะแบดมินตัน
โอ อืม
น้องๆระดับโลกเนี่ยบางคนเริ่มกินกล้วยหนึ่งลูกแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เออใช่
อ่าเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
แล้วเนี่ย แล้วพวกเราก็ต้อง พอไปพูดเองมันไม่เชื่อต้องบอกบอกว่าฝรั่งบอกใช่ไหม เออ
นี่ <laughs> ผมนึกถึงไอ้นี่นะกีฬาประเภทนี้คุณหมอ
อืม
พักยกกับลองกินกล้วยสักครึ่งลูกนักมวย <laughs> นักมวยนักมวยอ่ะ
ใช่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 
เออได้นะได้นะ
ชักชักรู้ชักรู้ชักรู้เชิงแล้ว
เออ ครับเออเออเออ
นะ
อืมท่าก็ท่า
อ่ะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้มันก็มีเรื่อง พวกหิวบ่อย
ครับ
พวกหิวบ่อยก็จะอ้วนนะ
อืม
วิธีวิธีให้ กินแล้วคุณไม่หิวอ่ะก็คือกินกล้วย
เออเออเออ
ระหว่างมื้อบางคนเนี่ย เขากินวันละสามมื้อตัวเองจะกินหกมื้อเลยนะเพราะมันหิวด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่กินมันก็โหหงุดหงิดนะ
อืม เออเออเออ
เขาก็ให้กินกล้วย
ติดกล้วยดีกว่าติดกาแฟ
กินกล้วยไปมันก็ มันก็จะไป ไปเคลือบกระเพาะ
ครับ
เอ่อแล้วก็ค่อยๆไปสบายๆเนาะ แล้วพอกินไปกินไปนะ
อืม
จะพอพอไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะระดับรักษาระดับ ความดันในเลือดเราอย่างที่ว่าไง
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ก็จะทำให้เรานอนหลับสบาย
ครับโอ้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 
อ่าทำให้เกิดสงบระงับหลับสบาย
เออเออ
แล้วมีพวกโรคโรคหนึ่งนะ
ครับ
อันนี้มาหาผมประจำประจำเป็นไรไม่รู้ตื่นเช้ามาเวียนหัวหงุดหงิด นะ
<laughs>
กล้วยหน้าบ้านลูกหนึ่ง
เอานี่คุยนาวารุณกลับบ้านได้
เออ เออ คือนั่นคืออาการที่เรา เย็นไม่กินเพราะกลัวอ้วน
ครับ
แปดชั่วโมงนอน
อื
น้ำตาลในเลือดมันหมดละ
ม เออเออเออ
พอขึ้นมาปุ๊บเขาเรียกว่าเกิด hypoglycemia
ขาดสารอาหารไหม
ขาดเลือด
ขาดเลือด
ขาดสาร
ไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะ
เออสมองมันขาดพอสมองขาดมันมันคิดไม่เป็นมันวิงเวียน
โอ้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 
อืม ก็ถ้าคนเป็นไงประจำก็เอาหน้า เข้าข้างตัวเองนะกินครึ่งลูกก็พอ
ครับครับโอ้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 
อ่า กินกล้วยสักครึ่งลูกอีกสักครู่หนึ่งนะอาการพวกนี้ก็จะหายอาการนี้หมอหมอฝรั่งเรียก morning sickness
อืมตื่นเช้าแล้วมีอาการ
อ่า ป่วยเวียนเวียนเวียนศีรษะ
ไม่สบาย โอ
เอ้
แต่ไม่ย้อนกลับไปดูว่าก่อนหน้านี้เราขาดอาหารนะไม่ได้กินอาหารเย็นน่ะ
อ ใช่ เออ
คนมักจะเดี๋ยวนี้งดทานอาหารเย็นกลัวอ้วน
กลัวอ้วนกลัวอ้วนงด เขาห้ามกินตั้งแต่สี่ทุ่มเขาไม่ได้ห้ามกินตั้งแต่ห้าห้าโมงเย็นนะเนาะ
เออเออเออ้
โอ เอาละพอพอมาตรงนี้
<laughs> ครับโอ้ วันนี้เยอะเลยเรื่องกล้วย
นี่เราจะเลิกหรือยังเนี่ย
ยังยังยังคุณหมอยังยังเพลินกับเรื่องกล้วยอยู่
ทีนี้พอพอเรื่องนี้ก็มีเจ้ากล้วยเนี่ยมันมีวิตามิน บี คอมเพล็กซ์
ครับ
ซึ่งเรามักจะขาดคนไทยเราเนี่ยนะ
อืมมันทำให้เกิดโรคอะไรบีคอมเพล็กซ์
เหน็บชา
โอ
เป็นโรคเหน็บชา
้โอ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 ้
นะ ก็เหงาหงอย
ซึมเศร้า
ซึมเศร้า
ครับ
โรคเหน็บชาเนี่ย นะว่าจริงๆไอ้โรคเนี่ยเป็นโรคที่ฝรั่งทำเอาข้าวเราขัดเอาวิตามินออกหมดให้กินข้าวขาว
<laughs> เพราะปกติมันอยู่ในข้าวกล้องใช่ไหมฮะ
เออมาอยู่ในข้าวเราไปให้หมูกินหมดนะไหมเอออยู่ในรำข้าว
เออ ครับอืมอืม
นะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งมันก็เอารำมาโรยให้เรากินไง
อืม
อ๋อ พอพออย่างเนี้ยกินกล้วยยังพอช่วยได้บ้าง
มันทดแทนกันได้หน่อย
เออมันมีวิตามินให้เรานิดหน่อยเนาะ
อืม
เอาละ
ทีนี้คุณหมอผมถามย้อนกลับมาเรื่องกล้วยอีกหน่อย อ่าลักษณะกล้วยที่ทานแล้วมันมีประโยชน์ร่างกายมากมันควรจะสุกงอมหรือห่ามๆหรือมันจะขนาดไหนมันถึงจะมีประโยชน์กับร่างกาย
จริงๆถ้าเอาแบบญี่ปุ่นนะ
ครับ
ญี่ปุ่นมันรู้เยอะ
อ่า
มันบอกไอ้กลูโคสฟรุกโตสพวกเนี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
มันอยู่ในสภาพของ
กล้วยสุกงอม
เป็นเป็นไฟเบอร์
อ่าอ่า
นะ
ครับ
ไม่ว่างอมไม่งอมเอาไปทำให้มันร้อน
อื
ไปทำให้มันสุกว่างั้นเถอะ
ม อ่า
ไอ้น้ำตาลพวกนี้มันจะสลายตัวกัน
ครับ
ต่อเป็น chain ยาวๆเลย
เหมือนเอาไปทำกล้วยนึ่งเนาะ
เออ
อ๋อแล้วทานร้อน
พอทานร้อนๆปุ๊บมันลงไปมันไม่ย่อยเรามันลงไปที่ลำไส้ใหญ่เลยนะ
ๆครับ
ไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ไฟเบอร์พวกนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์
อื
ไอ้จุลินทรีย์มันก็จะเบิกบาน
ม ครับ
พอมันเบิกบานเมื่อไหร่มันสารสร้างสารไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้เซโรโทนินเนี่ย
เออเออ
สารสื่อประสาททำให้เรามีความสุข
อื
อืมเพราะฉะนั้นอย่าทำเป็นเล่นไปนะ
ม ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้พวกฝรั่งมันก็รู้
อืมอืม
มันไม่บอกให้เรากินกล้วย มันบอกให้กินของมันเลย
เออ
เออกิน ตัวพรีมิก
เออ
อาหารบำรุง
เออเออ
วิตไอ แบคทีเรียในลำไส้เออเรากินกล้วยก็ได้นะเพื่อน
เออของไทยเราดีแหละราคาถูกด้วย
<laughs> เออ ใช่
หวีหนึ่งยี่สิบห้าสามสิบเองเดี๋ยวนี้สิบกว่าลูกอ่ะ
นะช่างมันเถอะ มาเดี๋ยวนี้ซีพีมันขายเป็นลูกๆเออ
กล้วยน้ำหอมกล้วยหอม อืมโอ้โห
เออมันก็น่าเราเอายอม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 นะ
เออเออเออท่านผู้ชมลองดูครับท่านที่ไม่ค่อยชอบ ทานกล้วยไปหาซื้อแล้วลองฝึกทานดูแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันดีขึ้นสำหรับร่างกายเรา
อืม
ตัวผมเองเนี่ยคุณหมอ
ครับ
ทานอาหารเสร็จปั๊บ
ครับ
เช้ากล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก
เออดี
แล้วเย็นทานอาหารเสร็จปั๊บก็กล้วยน้ำว้าอีกหนึ่งลูก
อ่านี่ยังรออยู่เลยเนี่ยเนาะ
ห้าสิบสอง
<laughs>
<laughs> อ้าวเป็นอย่างนั้นประจำนะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เพราะว่ามันมันเคยแหละครับกล้วยจะขาดบ้านไม่ได้เลย
เออเอาผมแถมนิดนึง
ครับ
พวกที่เป็นลูกศิษย์ฝรั่ง
ครับ
กินแอปเปิลวันละลูก
เออเออบางคน <laughs> บางคนบอกกินแอปเปิลดีกว่ามันทันสมัย
ต่ออายุ ต่ออายุ
เออผิวพรรณสวย
เออ ผิวพรรณสวยทำให้หนุ่มเสมอ
ครับ
เออเราคนไทยต้องบอกว่า
เทียบกันลูกต่อลูกอ่าสารต่างๆกับประโยชน์ของกล้วยกับแอปเปิลคุณหมอ
อ่า เอา เอาแอปเปิลกับกล้วยมาเทียบกันนะ
อ่า อ่า
กล้วยมีโปรตีนสูงกว่าแอปเปิลสี่เท่ามีคาร์โบไฮเดรตสูงกว่าแอปเปิลสองเท่า
โอ้ ครับ
มีฟอสฟอรัสมากกว่าสามเท่ามีวิตามินเอวิตแร่เหล็กมากกว่าห้าเท่า
อันนี้ข้อมูลทางวิชาการ
ของฝรั่งเลยของฝรั่งเลย
เขาเปรียบเทียบให้เห็นแต่ไม่ค่อยถูกเปิดเผยให้ได้รู้ข่าว
เออ เออแล้วที่สำคัญที่สุด แอปเปิลไม่มีเรามีโพแทสเซียม
กล้วยนี่นะ
ครับมีผลต่อการทำงานของหัวใจหลอดเลือดความดันแน่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
เออเพราะฉะนั้น ฮะโมโหใครกินกล้วยสักหน่อยนะ
นั่นดิ
เออ
เออ
คืออย่างน้อยกล้วยเอาเอาขว้างคนมันก็ไม่เจ็บมากเนาะ
เนี่ยผมว่าโดยเฉพาะการเดินทางไกลๆขับรถ
เออ
เหนื่อยๆเครียดๆเอากล้วยใส่รถไปด้วยหน่อย
ใช่
โดยเฉพาะคนเป็นเบาหวานอันนี้ก็แก้ได้นะ
อ่านะ
เวลามันมันน้ำตาลงอ่ะ
น้ำตาลลงกินได้เพราะตัวมัน
กินได้เลย
อย่าลืมว่าน้ำตาลในกล้วยมันค่อยๆออก
อืมอืมอืม
นะ มันไม่เหมือนไอติมนะไอติมนะปุ๊บเข้าปุ๊บเข้าปุ๊บเป็นน้ำตาลปุ๊บเลยนะไอ้นี่ยัง
<laughs> ครับ เออ มันอาจจะช้าๆหน่อย่
ค อยๆเขาเรียก sustained release ฝรั่งมันบอกค่อยๆออก
อ
อ่าก็เนี่ยอย่างเนี้ย
ื มอืมอืมอืม
กินกล้วยคลายเครียด
เนี่ยผมถึงว่ามาสังเกตตัวเองเนี่ยคือไม่ค่อยเครียดเพิ่งรู้วันนี้เองว่าด้วยผมกินกล้วยเช้าเย็นเนี่ย
ดีนะ ดีนะ เออ อ่าเอาสามลูกพออย่าเกินอย่าเกินเออพอดีแล้ว
มันเลยไม่ค่อยเครียด ผมสองลูก เช้าเย็น เช้าลูกหนึ่งเย็นเอ่อ ไม่ไม่ไม่ได้จะมาอวดสรรพคุณตัวเองนะผู้ชมคุณหมอ
อืม
เอ่อตอนเช้าเนี่ยผมจะทานชาร้อนๆ
อืม
เสร็จปั๊บทานข้าว
อืม
ข้าวเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือฝรั่งกับกล้วย
โอ้โห
แล้วเย็นก็จะเหมือนกัน ครับอันนี้ก็คือทำให้อ่ามันไม่เครียดแล้วก็ยัง
อืม
ไม่มียาประจำสำหรับตัวเอง
ใช่
มันอยู่ที่กระบวนการบริหารจัดการการกินนะครับ
ใช่ อืม
อืม
เรียกว่า ครอบครัวอบรมมาดี
ถูกครับ
อ่าปู่ย่าตาทวดกินให้เราดูแหละ
เคยนำกินน้ำพริกผัก
เออ
กล้วยเราก็ติดแล้ว
เอออย่างนี้แหละ
โอ้ โอ้โอ้โอ้วันนี้เรื่องง่ายๆกับเช้านี้ลดโลกแพทย์แผนไทยคุณหมอสุวัฒน์
เนาะเนาะ
สินสุวงศ์ เอามาชี้ให้เห็นประโยชน์ของกล้วยและสิ่งที่หาได้ง่ายและประโยชน์สูงสุดกับร่างกายวันนี้ข้อคิดข้อฝากอะไรคุณหมอครับ
ครับ ขออย่างนี้ครับ ถ้าจะกินแอปเปิลก็นึกถึงกล้วยหน่อยก็ดี
ครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โหสักวันละลูกสองลูก
เออสักวันละลูกสองลูกโอเคแหละ
แล้วท่านจะรู้
แต่ถ้าโมโหใครสุดขีดเพิ่มได้อีกลูก
มันมันมันนานมันจะออกผลแป๊บหนึ่งเนาะสักสิบสิบห้านาทีเนาะ
เออ ระ ระหว่างกินปากก็ไม่ว่างอะนะ
ด่าก็ไม่ได้บ่นไม่ได้โอ้อันนี้เป็นเทคนิคโอ้เวลาเคี้ยวนี่นะ
โอ้ <laughs> ครับ
โอ้ โอ้มันก็เพลินไปเรื่อยเนาะ
เออเพิ่มไปเรื่อยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอาวันนี้เช้านี้ที่โคราชวันนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากติดตามรับฟังข่าวหลายประเด็นเครียดบ้างไม่เครียดบ้างพอมาเจอช่วงของเช้านี้ลดโลกโอ้วันนี้เป็นอะไรที่เรา รู้ประโยชน์ของกล้วยเป็นอย่างดีกล้วยแก้เครียด
ครับ แค่เครียด
ครับวันนี้ขอบคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับทั้งหมดเช้านี้ที่โคราชขอบคุณทุกท่านโชคดีมีความสุขกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เค ซี ที วี คือความสุขของทุกครอบครัว